สวัสดีครับ อยู่กับผมพาน แล้ววันนี้ผมสวัสดีครับผมพานเอง แล้ววันนี้ผมโดนเพื่อนที่ชื่อว่า TOTO ชวนไปเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ชวนไปเล่น
เร็วๆเลยครับ
แล้วน่าจะไปเล่นแมปเอาชีวิตรอดนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าไม่ว่า
แต่ผมไม่รู้นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วกัน
วัดดีอยู่นี่
อ้าวท่านผู้ชมทำไมผมเป็นจออย่างนี้เลย อ๋อโอเค
เร็วๆเลยครับแต่ว่า
ถามว่าทำไมนี่ไงเพื่อนผมเจอแล้ว
นี่ไงเร็วๆเร็วๆนี่ไงเร็วๆแต่แต่
โตอย่าพูดเสียงดังดิ
โอเคแต่ว่า
โอเคครับ อะไรชวนมาทำไมครับ
แต่ว่าเสก pickaxe เลยครับขุดเลยครับขุดเลยขุดเลยเร็วๆเสก
เสกทำไมล่ะครับ เสกทำไมล่ะครับ เสกให้หน่อยดิครับ ไม่ได้เข้าที่โกงครับ
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราเสกให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับทำไมเอิม โอ้ดูดูมันสร้างสร้างเลยเพชรเม็ดเดียวมันให้ผมมาขุด โอ้โห อะไรวะท่านผู้ชม ทำไมมันต้องให้ผมมาขุดเพชรเม็ดเดียวเนี่ย
เอาไปเลยครับ เร็วๆเลยเอา เร็วๆเร็วๆเอาไปเอาไปค่ะ
พูดดังกว่านี้ก็ได้ โอเค ถ้าขุดแล้วมัน ถ้าขุดแล้วมันจะเป็นยังไง
ไม่รู้ครับ
ช่วยช่วยบอกด้วยครับ
ไม่รู้ครับแต่ว่าก็ลองขุดเลย
งั้นงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปดูคลิปของคุณนะครับ
เลยนะครับ
ว่าผมคุณจะทำอะไรให้ผมมั่ง งั้นเดี๋ยวผมยังไม่ขุดวันนี้นะครับ ผมจะรอพรุ่งนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวผมค่อยขุดนะครับ
อ้าวเอ้ย
พรุ่งพรุ่งนี้ผมจะขุดนะครับ
เร็ว
เพราะว่าผมจะไปดูคลิปของคุณก่อนว่าคุณทำอะไรไว้บ้าง
เร็วเร็ว
เออเออเราพรุ่งนี้ก่อนนะครับ โอเค ขุดก็ได้
ขุดเลยขุดเลย
ว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมรู้ ไปแล้วครับ มาอยู่แล้วครับ โอ้ท่านผู้ชมไม่ได้เดียมกูหรอกครับ ไม่ได้เดียมกูหรอกครับท่านผู้ชม
โอ้ยเหล็กนะกูครับ
ท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยแหลกท่านผู้ชมเออตายเลยท่านผู้ชม
ตาย <laughs> เป็นไง
โอ้โหท่านผู้ช
เป็นไงครับ
ม
เป็นไงเป็นไงเซียนขั้นเทพไหมครับ
รู้เลยว่าว่ามันเรียกผมมาทำอะไร
เป็นไงเซียนเป็นไงเซียนขั้นเทพไหมครับ <laughs> เป็นไง
โอ้โห ก็ก็แสดงว่าท่านผู้ชมครับ มันเรียกผมมาเพื่อแค่นี้ใช่ปะครับ
ใช่
โอ้
โอ้โห
ย
โอ้โหแต่ว่าผมเหมือนกับเป็นโปรเฟรสมาก
เจ็ดเก้ เออท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะชวนมันไปเล่นแมปหมู่บ้านของผมดีกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่หมู่บ้าน เอ็ม บี ซี นะครับ เพราะว่าผมจะชวนมันไปเล่นที่หมู่บ้านที่ผมสร้างเองอะ่ะรู้ไหมสร้างกี่หลังครับท่านผู้ชม
สองหลังใช่ปะ
กูถามวะ พูดอะ งั้นผมน่าจะสร้างสักสามหลังอะ่ะ ว่า ห้องนอนของผมก็เล็กนะ ท่านผู้ชมเข้าไปเป็นแมปที่ไม่มีอะไรเลยอะงั้นเราไปเล่นกันเลยครับ แบบของผม
ไปด้วยเด้อ
โอเค นี่แมปไหนว่าท่านผู้ชมผมลืมแล้วว่ะ น่าจะเป็นแบบนี้มั่งนะท่านผู้ชมผมว่าไม่ใช่อะแบบนี้แหละ
เอ้ยไม่ใช่ รอ
พี่บอกครับ อ๋อและ
รอไปเรื่อยๆ
โอเคแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
แต่แป๊บหนึ่งนะครับผม
โอเค
รอไปนานๆนะครับ
ว่าผมต้องเล่นในที่ไม่มีโกง
เที่ยวสวนผมเลยนะ
ไม่ต้อง
เอา
โอเค เอาว่าเออผมก็ไม่รู้แหละท่านผู้ชมได้ยินเสียงปะ โอเคมาแล้ว เฮ้ยมาทำไมวันนี้
ใครมาวะ
ทำไมตอนไม่อัดคลิปทำไมมันไม่มาวะท่านผู้ชม เกมแบบนี้ใช่ป่ะท่านผู้ชม
คุณพระครับเสร็จ แต่ว่าเสร็จแล้ว
เออแบบนี้แหละท่านผู้ชมเข้ามาเลย
เดี๋ยวรอพาน
เข้ามาเลย TOTO เข้ามาเลยมาเลย
มาแล้วไปแล้ว
มาเลยมาเลยเร็วเร็วเร็ว โทษทีว่ะ กดผิดว่ะแป๊บหนึ่งค่ะว่ะท่านผู้ชมค่ะว่ะ
เออ
แป๊บหนึ่งวับ โอเคได้แล้วครับ
เอิ่ม ไหนลองไปดูดิ
โอเค เพราะฉะนั้นผมจะสร้างบ้านอีกบ้านหนึ่งท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ
ไหนนะ อ๋อ อ๋อ
คลิปนี้น่าจะอาจจะน่าเบื่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมสร้างบ้านอีกบ้านหนึ่งดีกว่า
แต่
มึง ก็ต้องช่วยกูสร้างด้วย
แต่ ผมต้องช่วยนะ
ใช่
นั่นแหละต้องช่วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสร้างเด้ออย่าเพิ่ง
เออยู่ไหนว่า บ้านไม้บ้านไม้หาแป๊บ
ชื่อชื่อ ท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนะครับถ้าใครไม่อยากดูก็ปิดคลิปไปเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ด่านะ
อืม
หมายถึงพูดให้คนดูนะครับว่า ดูหรือไม่ดูก็เรื่องคุณนะครับว่าถ้าใครไม่อยากดูนะ
ไหนที่เหมือนไหมเนี่ย
โอ้ย ผมโคตรแหลกอะท่านผู้ชม
เดี๋ยว
โอ้
อยู่ไหนวะ
ย โอเคเจอแล้วผมหาบล็อกดินอยู่
ใช่โอเคใช่
จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บท่านผู้ชม
แต่ แต่
เดี๋ยวสร้างเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนแป๊บนึง
แต่แล้วก็ก็ต้อง
เดี๋ยวสร้างเป็นตัวอย่างให้กูก่อน
มี
เออต่อไปทางนู้นน่ะต่อไปเท่าไหร่ก็ได้เรื่องเองอ่ะ
จะ
ทำสองฝั่งเลยเด้อ โอเคครับ โอ้ยแหลกวันท่านผู้ชม
แหลกเพราะว่า
ผมอัดคลิปไง
ใช่
ใครพูดกับมึงวะโตมึงไม่พูดเลยเหรอ
โทษที
มึงทำไมมึงต้องมาพูดกับกู
เจ็บ
โอเคสร้างทางต่อเลยครับ โอ้ยแหลกคลิปไกลนี่นี่ท่านผู้ชม เออ
แต่
โอ้ย
แต่แต่โอ้ย ช่างแม่งเถอะ
แหลกมากท่านผู้ชม
แต่ว่าเพื่อนก็ แต่ว่าเพื่อนกับผมก็เป็นแบบนี้แหละเพราะว่าถ่ายคลิปเยอะเกิน ไม่ใช่ล้อเล่น
มันมันชอบพูดกับผมทำไมมันชอบพูดชิบหาย
เอาละ
มันเป็นปิกาจูอะไรมันก็ไม่รู้ โอ๊ย
<laughs> เอา
แหลก แล้วฝั่งนี้ไม่ทำหรอ
โทษทีผมลืม
เนี่ยเองนับไปกี่บล็อกเนี่ยเองมานับเด้อ
สามบล็อก
สามใช่ป่ะเอก็เออก็ต่อเท่ากันดิโอ้ยแหลกกว่าท่านผู้ชม แต่หลังคาเป็นบล็อก slab เด้อเนี่ยเป็นบล็อกอย่างเงี้ยต้องมาดูเนี่ย
รู้แล้วแบนๆใช่ป่ะ
เนี่ยเนี่ย
นั่นแหละนี่ไงใช่เป๊ะเลยแบนๆ
เอองั้นผมสร้างหลังคาก่อนอ้าวเฮ้ยแล้วแล้วแล้วตูดบ้านนะ
<laughs> โอเค
คุณ
แต่จะต่อให้
ลืมสร้างตูดบ้าน
ก่อนเลยเลย ขุดดินก่อน
โอเค
ดิน
ก็อย่าลืมไปก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปดูคลิป
แล้วก็วางวางวาง
ของเพื่อนผมด้วยนะครับ
ชื่อว่าตัวตูดื้อ
มันใช่อ่ะมันไม่ใช่เนี่ยมั่ว ถ้าใครที่เคยไปดูแล้วอ่ะ
จะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ จะให้ดูที่คำอธิบายแล้วกัน ผมดูผมจะจะเขียนช่องให้ ใครอยากถ้าใครอยากไปดูนะก็พิมพ์ตามที่ช่องด้านล่างนี้เลย
คือ ใช่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า
เดี๋ยวมันจะพิมพ์ให้ดูนะ
แต่ว่าเมื่อกี้เอิ่ม เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอิ่มเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวผมจะพิมพ์ช่องมันให้ ช่องใต้ description อะ ใต้คลิปอะ
อ้าว
ตรงช่องคำอธิ อธิบายอะเออ จบแค่นี้เลย
แค่นี้ก็พอแล้วครับอืม โอเค
โอเค ที่เหลือก็แค่ไปปักท็อตข้างในใช่ป่ะ
ใช่
โอเคตรงนี้ก็ ประตู ลบดิ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าจะสร้างอะไร
ลบ
ตัวที
เป็นไรวะ
โอ้ย
โอเค นี่ได้บ้านสี่หลังแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ แล้วก็ก็ต้องปักท็อต แต่ว่าทอดผมเทพมาก
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมขอไปเข้าวันนี้ก่อน รอดู
รอไปเรื่อย
คลิปนี้ได้เลย
ๆรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆ
โอเค ที่จริงตะกี้ผมจะหาโหลด map map หนึ่งอะแต่มันไม่มี map เป็นรู้ไหมท่านผู้ชมผมชอบเล่น map อะไรรู้ปะ ผมชอบเล่น map กระโดดท่านผู้ชม
จะจะ
อย่าลืมนะอย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะ
โอเค
โคตรนานนะท่านผู้ชม
แล้วก็
โอเคมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
แต่แล้วก็ผมก็มีร้านแต่แบบเป็นหาร้านใหม่ด้วยนะ มีอะไร
มึงพูดให้อันนี้ได้ยินด้วยค่ะจ๊ะ มึงพูดให้มันได้ยินด้วยค่ะจ๊ะ พูดดังๆเลย
โอเค
อ้าวทำไมผมเล่นอันนี้ไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้สิ รอ
ใครพูดกับผม อ๋อรู้แล้วท่านผู้ชมผมไม่สามารถเล่นในที่ นี้ได้อ่ะ เออท่านผู้ชมผม ถ่ายคลิปบอกคลิปนั้นแล้วใช่ปะว่า ให้ ช่วย บอกด้วยอ่ะว่าวิธีการอัปเดต Minecraft ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ อ่ะมันอัปเดตยังไงเข้าใจป่ะครับท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ เอา
แต่แล้วผมก็ต้องรอเพื่อน แต่แล้วก็มาแล้วใช่ปะกดไปละ
อืมเราจะสร้างยังไงอีกดีล่ะท่านผู้ชม แม่งเพื่อนผมแม่งไม่ค่อยพูดเลยแล้วช่องมันใครจะไปอยากดูมันแม่งไม่พูดเลย
โทษทีนะ
โอเคเฮ้ยใครขุดตรงนี้วะเนี่ย
อย่าโม เอา
โอเค
ไม่ต้องแล้วมั้ง
เออไหนว่าบ้านผมบ้านผมหลังเล็กๆนี่มั้งใช่ป่าวะ
ใช่เนี่ย
ไม่ใช่อ่ะไหนวะบ้านนี่ไงบ้านผม
เล็กๆเนี่ย
มันไม่ใช่อีกอ่ะเออหลังนี้แหละหลังนี้แหละถูกแล้ว
จริงอ่ะดูดิ
โอเค
เออว่าจริงๆด้วย อึบ
สร้างเมืองต่อดีกว่า
ขยายเมืองเร็วๆเลย
อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ ผมสร้างบ้านอีกหลังนึงเสร็จแล้วกันนะครับ
แต่ผมด้วยนะ
โอเคครับเราสร้างบ้านเสร็จแล้วครับ
ใช่แล้วเย่
โอเคแล้วอันนี้ก็ใช้เวลาสร้างแป๊บเดียวไม่นานเลยนี่บ้านของเรา
เย่ ใช่ใช่เย่เย่
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ
ใช่แต่ว่าผมเห็นตัวอะไรแวบ
เพราะว่ายัง เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลยนี่ก็มันเล็กนะท่านผู้ชม
ๆอะไรครับผม
มันเล็กมากเลย พูด
นึกว่าไม่กิน
ตัดคลิปเลยถ้ามึงจะพูดอะไรกับคนอื่นโอเค เอิมเอิมเอ้ย
ไอ้ไอ้เฮ้ยไอ้แหลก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 
มึงลืมได้ไงปักทอดปักทอด
โทษท
โตถ้ามึงจะพูดกับคนอื่นมึงต้อง
ี
ตัดคลิปนะ
โทษทีนะครับ
ชึบ
โทษทีนะครับ
ชึบโอ้ย
ผมมาแหลกพอดี
แค่สร้างอีกหลังหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมมันมืดผิดปกติวะ
แต่ว่า monster ก็เกิดได้ด้วย
โอเค เฮ้ยว่าแล้วไงท่านผู้ชมทำไมผมแหลกแหลกโอเค
อ๋อ
ไม่แหลกแหละ
แบบ
อืมพอแล้วมั้งท่านผู้ชม
สวยเนาะ
โอเคตัดโต๊ะมา
อ่ะ อ่ะ
เร็วๆอะไร
อ่ะอ้าวเฮ้ย
อะไร
หาย
อะไรหาย มึงงั้นก็แสดงว่าคลิปที่มึงอัดก็หายไปดิ ต้องอัดใหม่โอเคท่านผู้ชมก็ตะกี้ไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าตะกี้เพื่อนผมไอที่อัดคลิปมันหายมันต้องไปอัดคลิปใหม่อ่ะเพราะว่ายังไง ไม่ต้องอัดแม่งแล้วท่านผู้ชม
ไม่ต้องนะมั้งบินละกู
โอเค โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ